สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user บูพยานะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูอิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมกันนะครับ มีดวงดาวในการยกย้ายราศีนะครับ2ดวงที่มีผลต่อชาวกุมก็คือดาวเกตุสุริยะแล้วก็ดาวศุกร์เนาะทีนี้ชาวกุมลัคนากุมมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับเรามาดูกันดาวประจำตัวของคุณได้เดินโคจรนะครับดาวราหูเลข8เนี่ยได้เดินโคจรนำหน้าลัคนาเขาเรียกว่าศูนย์พยาพาหะนำหน้าลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งโน้มเอียงกับดวงชะตาไปข้างหน้าได้ดีขึ้นและดาวราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่2ของลัคนานะครับมันก็อาจจะมีในเรื่องของสิ่งที่ชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับอาจจะมีแนวโน้มของการที่จะมีความคิดในการพลิกแพลงสถานการณ์กับในเรื่องของการหาผลประโยชน์ในเรื่องของการหา ทรัพย์สินเงินทองรายได้ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ดาวราหูเนี่ยได้โคจรไปอยู่ในราศีที่อาจจะทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนั้นมีในเรื่องของรายรับรายจ่ายอันเนี้ยต้อง balance สมดุลนิดนึงแต่มันก็มีโอกาสแนวโน้มของสิ่งที่มันเป็นแบบอย่างที่บอกว่ามีการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงมีในเรื่องของสิ่งที่สามารถปรับเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในเรื่องของการรูปแบบการหาเงินหารายได้สิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จดีมากขึ้นอิทธิพลสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมอีกนัยยะสำคัญหนึ่งคือมีดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพเรือนวินาศโคจรทับลัคนาของชาวกุมอยู่นะครับแล้วตอนนี้เริ่มเดินโคจรเป็นปกติมากขึ้นทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนั้นมีโอกาสของการพัฒนาการ แบบไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่มากขึ้นดาวเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ให้กับดวงชะตานรราศีด้วยนะครับเพราะชาวกุมเนี่ยเป็นรูปคนแบกหม้อน้ำถูกไหมครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของนระนระคือรูปคนนะครับ ก็จะได้เกณฑ์พิเศษการที่ดาวเสาร์เนี่ยกุมลักทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนั้นประสบความสำเร็จบางคนอาจจะได้ดีในต่างถิ่นต่างจังหวัดบางคนอาจจะเป็นต่างประเทศเลยก็ได้หรือว่าอาจจะได้ดีในเรื่องของการติดต่อ กับต่างประเทศหรือว่าออนไลน์จะค่อนข้างเด่นแล้วก็ปังมากๆเลยนะครับได้การก่อร่างสร้างตัวความเป็นปึกแผ่นที่ดีกับในเรื่องของสิ่งที่เป็นแบบตรงนี้นะครับแต่มีข้อเสียเล็กน้อยคือตรงที่ดาวเสาร์เนี่ยเบียนลักทำให้ชาวราศีกุมอาจจะดูมีความรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็มีความรู้สึกแบบจริงจังมากเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะดูมีความอึดอัดอยู่พอสมควรแต่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับมันไม่ได้แย่ขนาดที่เราแบบจะทำอะไรไม่ได้เลยเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีในเรื่องของความที่จะจริงจังและสร้างหลักปักฐานได้ประสบความสำเร็จดีและได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ด้วยก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ผ่อนคลายแล้วก็โอเคขึ้นทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของ การเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของคุณคือราศีมีนครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนพันธุได้ตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์อีก1ดวงนะครับได้ องค์เกณฑ์แล้วได้ประทุมเกณฑ์ด้วย ดาวพฤหัสบดีเป็น4กับลักษณ์เนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากนะครับเป็นตำแหน่งที่เขาบอกว่ามีโอกาสแนวโน้มของการคิดการกระทำในเรื่องของศีลธรรมต่างๆค่อนข้างดีมีโอกาสจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีได้รับโอกาสใหม่ๆมากขึ้นมีในเรื่องของความคิด เขาเรียกว่าอะไรแตก แขนงสาขาในเรื่องของ ความคิดสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นแตกฉานในวิชาต่างๆได้ดีขึ้นหรือมีสติในการยับยั้งสิ่งต่างๆได้มากขึ้นแต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้เดินโคจรถอยหลังแล้วทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเงิน บางครั้งอาจจะมีเงินฝืดบ้างเงินตึงมือบ้างในบางครั้งแต่ยังถือว่าเป็นการเงินที่ดีเพราะว่าไปอยู่ในเรือนของความมั่นคงบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะไป เขาเรียกว่าขอสินเชื่ออนุมัติสินเชื่อในเรื่องของธุรกรรมสิ่งต่างๆกับธนาคารหรือว่าอาจจะไปยื่นกู้ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อคอนโดได้ประสบความสำเร็จแต่มันอาจจะดูช้าหรือต้องใช้ ในเรื่องของเอกสารเพิ่มเติมนะครับมากขึ้นหรือว่าอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการที่ต้องทำอะไรแล้วต้องเตรียมทุกอย่างให้มีสภาพคล่องที่ดีก่อนนะครับบริหารจัดการให้มากขึ้นเพราะช่วงนี้บอกเลยว่าการเงินอาจจะดูตึงมือในช่วงจังหวะหนึ่งเหมือนกันนะครับอาจจะต้องหมุนเงินชั่วระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะทำให้เกิดปัญหาในรูปแบบภาระในเรื่องการเงินเกิดขึ้นหรืออย่างที่บอกว่าอาจจะไปแบบยื่นกู้สินเชื่อต่างๆก็มักจะต้อง ยื่นเอกสารเพิ่มเติมหรือว่าอาจจะต้องรอการพิจารณาเลื่อนไปอีกแบบนี้เป็นต้นแต่ถามว่าได้ไหมมีโอกาสค่อนข้างได้สูงเลยแต่อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยการเงินมันดูไม่ค่อยโอเคก็อาจจะต้องให้เวลาไปอีกสักระยะหนึ่งแต่ในท้ายที่สุดจะค่อยๆโฟลว์กลับมาในช่วงจังหวะหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะหมุนได้โอเคแต่ก็จะติดในบางครั้งก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะว่าโอกาสของการที่คุณจะประสบความสำเร็จยังพอมีเพียงแต่แค่ต้องจัดสรรในเรื่องการเงินให้มากกว่าปกติบ้างเท่านั้นเองที่เราไปต่อกันในเรื่องของ การเงินต่อไปในเรื่องการงานกันบ้างอิทธิพลการงานสำหรับชาวกุมภ์นะครับการงานของตัวคุณคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปตกในภพเรือนอลิอันนี้ต้องระมัดระวังได้ตำแหน่งนิดด้วยแสดงว่าชาวราศีกุมเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในช่วงประมาณ กลางเดือนพฤศจิกาจนถึง ธันวาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีกุมต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็อาจจะต้องแบบพยายามซอฟต์ลงนิดนึงพยายามคิดหรือทำอะไรโดยการที่ต้องใช้สติเยอะๆกับการที่จะยับยั้งชั่งใจนิดนึงเพราะเราอาจจะมีในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกแต่ดีที่มีดาวพฤหัสบดีโยกนะครับกับดาวอังคารอยู่แต่ดาวพฤหัสบดีก็เดินถอยหลังแล้วก็แปลว่าคิดหน้าคิดหลังให้มากขึ้นนิดนึงนะครับเวลาทำอะไรเพราะบางครั้งเนี่ยดาวการงานไปตกในเรือนอริเราอาจจะต้องแบกรับภาระความรู้สึกหรืออาจจะต้องพยายามไปช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นหรืองานอาจจะเทมาที่คุณมากขึ้นเพราะเราอาจจะต้องทำงานมากกว่าคนปกติหรือบางคนเราอาจจะต้องแบบให้ ทำอะไรเนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อยมีคนสนับสนุน เท่าที่ควรหรืออาจจะสนับสนุนแต่อาจจะต้องใช้เวลาให้เขาเห็นก่อนเราถึงจะได้รับการยอมรับแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่ายังไงดาวพฤหัสบดีก็ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่4ยังไงคุณก็ยังได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเพียงแต่คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามก่อนแล้วถึงจะมีโอกาสของการที่จะมีคนอื่นมาช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะครับเนาะก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะทุกอย่างก็จะค่อยๆ relax กลับมาเป็นโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นอีกนัยยะสำคัญหนึ่งมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเกตสุริยาตโคจรร่วมกันนะครับแล้วดาวเกตจะเลื่อนไปในวันที่4ธันวาคมหลังจากนั้นจะมีแค่ดาวอาทิตย์และดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่วิชาการติดต่อสื่อสาร connection ต่างๆกับในเรื่องการงานค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของคำพูดการติดต่อกันเจรจาต่างๆมักจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีไปในทางที่บวกมากขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีกุมนั้นมีในเรื่องของการพูดการติดต่อการสื่อสารสิ่งต่างๆค่อนข้างดีเลยการค้าการลงทุนการดีลธุรกิจสิ่งต่างๆยังพอที่จะไปในทิศทางที่ดีและก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นโอกาสและเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวลืมบอกดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นภพเรือนลาภะและเป็นภพเรือนการเงินโคจรถอยหลังก็จริงแต่ว่าช่วงที่ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรมาอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยจะเล็งกับที่พระฤหัสบดีนะครับทำให้พระฤหัสบดีนั้นโคจรเพ็ญนะทำให้ดาวพักแต่เพ็ญก็เลยทำให้มีโอกาสแนวโน้มของ การมีออร่าการมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอยสนับสนุนการมีการที่ได้รับผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมยังถือว่าโอเคยังถือว่าดีเจิดจรัสดีอยู่นะครับเพียงแต่ต้องสร้างผลงานหรือว่าอาจจะต้องพยายาม แบกรับภาระนิดมากก่อนแล้วค่อยถึงจะประสบความสำเร็จทีหลังอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากมิตรอุปถัมภ์และผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีคอยหนุนหลังให้กับตัวคุณได้นะครับ ที่เราไปต่อกันในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนากุมภ์คือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรอยู่ในราศีพิจิกนะครับอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างดีเลยทีเดียวและดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในภพเรือนลาภะแสดงว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเท่าที่ดูคือมีโอกาสที่จะมี ความรักความสัมพันธ์ที่มีความสดใสมากขึ้นมีการติดต่อการสื่อสารกันมากขึ้นมีแนวโน้มของความรักที่ประสบความสำเร็จมีแนวโน้มของการที่คิดหรือทำอะไรมักจะดูสอดคล้องไปในทางเดียวกันมากขึ้นแต่มันก็จะมีปัญหาอึดอัดใจเล็กๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่เป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆแค่เราอาจจะต้องปล่อยวางหรือทำความเข้าใจกันสุดท้ายก็มีโอกาสที่จะมีอนาคตหรือมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมีโอกาสที่จะไปต่อแล้วก็มีลาภผลในเรื่องของเสน่ห์เมตตาในเรื่องของความสำเร็จที่ดีเพราะดาวศุกร์นั้นโคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะหลังจากนั้นดาวศุกร์จะย้ายไปในช่วง5ธันวาตกในภพเรือนวินาศนะครับไปเล็งกับดาวอังคารเนาะก็จะได้คู่มิตรเสน่หานะครับอีกครั้งหนึ่งก็โอเค มันอาจจะต้อง ระมัดระวังเล็กๆนิดนึงเพราะดาวศุกร์จะโคจรตกในภพเรือนลาภะและเล็งอังคารเราอาจจะดูดีมีเสน่ห์เมตตาหรือคู่เราอาจจะมีเสน่ห์เมตตามากขึ้นทำให้อาจจะมีคนเข้ามาติดพันมากขึ้นอันเนี้ยใครโสดก็จะได้คู่แต่เป็นคู่ที่อาจจะเป็นคนมาจากแดนไกลหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่มักคุ้นมาก่อนนะครับอะไรแบบนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศแบบนี้ได้เช่นกันที่อาจจะเข้าหาตัวคุณก็เป็นไปได้นะครับก็โอเคก็พยายามบริหารจัดการเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเราเองแต่โดยภาพรวมนึงถือว่าไปในทิศทางที่ดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม support แล้วก็สนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านดวงชะตาแบบพื้นรวมไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียง ดวงโดยรวมแต่ถ้าเกิดต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้เป็นดวงของคุณเองต้องติดต่อนะครับ LINE เนาะก็ add LINE ได้ที่บูพยานะครับฝากไว้แค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ